สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่มาดูที่องค์แรกจ้ะ <coughs> อันแรกจะเป็นแป๊บหนึ่งปรับกล้องแป๊บหนึ่ง เล่มแรกจะเป็นมีดจ้ะพี่จะเป็นมีดนะจ๊ะความยาวจะอยู่ประมาณนี้จ้ะพี่เลยข้อมือมานะจ๊ะพี่จะเลยข้อมือมานะจ๊ะพี่จ๋านะคะความยาวจะอยู่ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะเล่มนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดที่ว่า เขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรนะ <coughs> อ่านก่อนเป็นหลวงปู่หมุนจ้ะพี่ เป็นมีดหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่จ๋านะคะด้านในเขียนว่าหลวงปู่หมุนจ้ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดเก่าๆของหลวงปู่หมุนนะจ๊ะอันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้าขานะคะสนใจยังไงเล่มไหนยังไงองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะ นะจ๊ะพี่เป็นมีดหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปค่ะพี่นะคะ นะคะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะเป็นมีดหลวงปู่หมุนนะจ๊ะสวยงามมากจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุด หลวงพ่อพิษดอกใหญ่ ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกใหญ่จ้ะพี่นะคะมีรอยจานอักขระชัดเจ๋วจ้ะพี่มีรูตรงกลางจ้ะ มีรูตรงกลางความยาวจะอยู่ประมาณนี้ นี่วัดจากตรงนิ้วกลางจ้ะพี่นะคะความยาวก็อยู่ประมาณนี้จ้ะเลยข้อมือมานิดเดียวนะคะคุณลูกค้าเลยข้อมือมานิดเดียวจ้ะแล้วก็มีรอยจานกับคุณลูกค้าค่ะนะคะ ตามภาพเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะอันนี้ขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษนะจ๊ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษจากคุณลูกค้าค่ะนะคะขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะนะคะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะส่วนอันนี้จ้ะ อันนี้จะเป็นผ้ายัน เป็นผ้ายัน หลวงพ่อพรหม ผ้าขาวม้าเนาะไม่ใช่ผ้ายันผ้าขาวม้า เนี่ยค่ะ เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะ ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะพี่จ๋านะคะได้มาสภาพนี้จ้ะจะเขียนว่าวัดช่องแค2510จ้ะนะคะตามภาพค่ะคุณลูกค้าตรงกลางจะมีแผ่นแปะทองอย่างนี้จ้ะพี่ตรงกลางจะมีแผ่นแปะทองอย่างนี้ค่ะพี่แล้วก็จะมีตาปั๊มอย่างนี้จ้ะแล้วก็จะมีตาปั๊มอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ ได้มาสภาพนี้จ้ะคุณลูกค้าหนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ ผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์จากพี่ 084-065-9180 จ้ะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะ ส่วนอันนี้จ้ะ <coughs> อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะวัดชนแดนความยาวจะประมาณนี้จ้ะ อยู่ตรงกลางฝ่ามือจ้ะ700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ ตามภาพจ้ะเนี่ยค่ะ อยู่ประมาณนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะพี่นะคะ มีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็กจ้ะพี่ดอกละ600 บาทจ้ะอันนี้คือดอกที่1จ้ะ ดอกที่1 600 บาทจ้ะพี่นะคะตามภาพคุณลูกค้านะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ้ะสำหรับดอกที่1จ้ะอันนี้คือดอกที่2ค่ะคุณลูกค้าค่ะมีรอยจานเหมือนกันจ้ะเนี่ยค่ะ นะคะ600 บาทจ้ะจะปิดดอกที่1ดอกที่2ก็แจ้งมาได้นะคะคุณลูกค้าอันนี้คือดอกที่2 600 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็น เขียนว่าหลวงปู่ทิมจ้ะมี ที่ระลึกในการหล่อรูปหลวงปู่ทิมระยอง23 มค 15จ้ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สภาพด้านในก็จะเป็นเหมือนสีผึ้งแห้งๆนะจ๊ะคุณลูกค้าแล้วก็จะมีหลวงปู่ทิมแล้วจะมีตะกรุด2ดอกอันนี้ขอไปที่600 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจากคุณลูกค้าขานะคะทั้งตลับอย่างนี้เลยนะคะเป็นทั้งตลับอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เป็นละครไว้แสนดี <coughs> เนี่ยค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะเป็นตลับหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะ เป็นตะกรุดคู่มีรอยจานแล้วนะคะพี่นะคะแล้วก็เป็นหลวงพ่อเดิม ตามภาพนะคะพี่นะคะหนูก็ได้มาสภาพนี้น่าจะหลุดไปแล้วค่ะพี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ตรงตะกรุดก็มีรอยจานนะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้ค่ะพี่หนูลดให้เหลือ500 บาทจ้ะเพราะว่าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะไม่ทันได้มองไม่ทันได้ดูจ้ะ เนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่มีรอยจานพร้อมไหมนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะ <coughs> อันนี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่นะคะ อันนี้เหมือนเป็นตะกรุดหรือเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้800 บาทจ้ะ พระชัยอันนี้สวยงามมากจ้ะพี่สวยจริงๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ลูกอะไรเดี๋ยว ลูกตาเบาะ ภูตาแบงอะไรเนี่ยกูตาแบงอะไรหนูก็ไม่ทราบค่ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะเนี่ยค่ะ อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกับพี่นะคะใต้ฐานเนี่ยค่ะ อันนี้800 บาทจ้ะ พระชัยองค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะสวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้สวยจริงๆจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์จะเป็นพระกิ่ง เป็นพระกิ่งใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่600 บาทจ้ะ กิ่งองค์นี้เป็นเนื้อเมกะพัดนะจ๊ะไอเป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่ถูกแล้วดำๆนะคะ ตามภาพจ้ะ เนี่ยค่ะ600 บาทจ้ะ กิ่งองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาจ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะ อันนี้500 บาทจ้ะ ปิดตาพิมพ์สองหน้าเนื้อเมกะพัดเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปูนาคจ้ะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานค่ะ500 บาทจ้ะ ปิดตาปูนาค500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ จะเป็นห่วงเชื่อม500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่ เป็นเหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธจ้ะ <coughs> เนี่ยจ้ะ ด้านหลังเหมือนมียันนะจ๊ะพี่เนี่ยค่ะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าค่ะเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะ500 บาทจ้ะ ปู่เอี่ยมนี้แม่ค่าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าส่วนองค์จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นศิวลีหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋ามาในกรอบอย่างเงี้ยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะคุณลูกค้านะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะ ปิดตาแร่บางไผ่500 บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะ นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังนะคะคุณลูกค้าขาขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นงาแกะจ้ะพี่เป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นงาแกะนะจ๊ะพี่เป็นงาแกะรูปพระพิฆเนศจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นพระพิฆเนศงาแกะจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่ออะไรเนี่ยพระยอดธงไหมเนี่ย เป็นพระพุทธหรือเป็นพระยอดธงอันนี้ดูไม่ค่อยเท่าไหร่เลย แป๊บนึงนะคะพี่ดูแป๊บนึง ไม่ทราบที่ค่ะพี่แต่ดูดีมากเลยจ้ะพี่นะคะ เป็นทรงเหมือนพระพุทธเลยจ้ะพี่ นะจ๊ะ เป็นทรงเหมือนพระพุทธจ้ะพี่ สวยงามมากจ้ะ มาในกรอบพลาสติกนะคะคุณลูกค้า มาในกรอบพลาสติกจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพี่หนูไม่ทราบที่หนูขอ700 บาทแล้วกันจ้ะพี่ หนูไม่ทราบที่จ้ะพี่700 บาทพอจ้ะ นะคะแต่สวยงามมากนะคะพี่ดูดีมากเลยจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้ออะไร เป็นเหมือนพระแก้ว กุงดอ๋อใช่ใช่ใช่ ทรงเหมือนกุงดนะคะพี่นะคะ เป็นกุงดเพราะว่ามันจะเป็นแบบใสๆม่วงๆแบบม่วงอ่อนนะคะพี่นะคะมองยากนะคะพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะ พระกุงดจ้ะพี่700 บาทจ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้สวยจริงๆจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นอสิงห์จ้ะพี่แกะเป็นรูปสิงห์จ้ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกระดูกหรือเปล่านะคะพี่อันนี้700 บาทจ้ะ เป็นกระดูกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจ้ะพี่เอ้ยเป็นเขี้ยวขอโทษจ้ะพี่เป็นเขี้ยวแต่ไม่รู้ว่าเขี้ยวอะไรจ้ะพี่จ๋า เป็นเขี้ยวนะจ๊ะพี่แต่ไม่ทราบว่าเขี้ยวอะไรนะคะพี่แกะเป็นรูปสิงห์จ้ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะคุณลูกค้าส่วนองค์จะเป็นพระพิฆเนศจ้ะพี่รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะพี่เอ้ยไม่ใช่สังกระจาย <laughs> ขอโทษจ้ะ สังกระจายจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ500 บาทพอจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อป่านขี่ปลาจ้ะพี่600 บาทจ้ะ พ่อป่านขี่ปลาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้าขา ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จจ้ะ นะคะ สมเด็จ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะคุณลูกค้า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนายจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าขา ส่วนองค์จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่600 บาทจ้ะ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระไสยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อพระไสยสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะคุณลูกค้าขา500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังก็จะมีรอยจานค่ะคุณลูกค้าขานะคะตามภาพนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ0840659180จ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญกรอบโบราณไม่ทราบที่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญหน้าปกค่ะพี่เป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญพระหน้าปกหลวงปู่ทิมจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ สมเด็จอะไรไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญวัดบ้านแหลมเป็นเนื้อกระไหลทองเป็นห่วงเชื่อมจ้ะ500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญวัดบ้านแหลมมาจ้ะพี่เป็นเนื้อกระไหลทอง500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร0840659180จ้ะฝากลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องไว้นะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ